อาวุธชีวภาพไปภัยคุกคามระดับโลก เราจะทำอย่างนี้กับคนทั้งโลกไม่ได้ วิกฤตแรคคูนซิตี้ ผมจะเปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณชน ผมซาบซึ้งในมิตรภาพของคุณเสมอนะ Leon
หยุดอยู่กับที่เดี๋ยวนี้ ท่านประธานาธิบดี
ฉันผิดเอง ฉันเป็นคนทำ
พูดอะไรของคุณอะ
90% จากประชากรทั้งหมดของชอล์กโอ๊กติดเชื้อไวรัสไปหมดแล้ว ศัตรูของคุณตอนนี้มีร่วม 70,000 คน
นั่นแหละ ย้อนรอยแรคคูนซิตี้อีกครั้ง
Over again.
บอกได้ไหมอะไรอยู่ในนั้น
ฉันพาคุณไปดูเองเลยดีกว่า
เจ้าแต่หนีไปตลอดไม่ได้ จะต้องยอมรับความจริง รับผิดชอบในหน้าที่
ศูนย์หน่วยปฏิบัติการขอแจ้งเปลี่ยนแปลงภารกิจให้ยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส ขณะเดียวกับมุ่งไปยังจุดเอชโพธิ์ดำ
เรียกศูนย์บัญชาการ สถานการณ์เลวร้ายมาก เราต้องการกำลังเสริม มันกำลังฟื้นตัว
เอาละนะ อย่างแรกเลยนะ จ่ายก่อน200,000อีก200,000หลังงาน ส่วนพวกวิชภาพงานนั้นต้องคิดเพิ่มอีกที อยู่เป็นทหารรับจ้างยังดีเสียกว่า
ฉันไม่ยอมปล่อยให้คุณเป็นอะไรไปหรอก โลกต้องการคุณนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ฉัน เรื่องของฉันต่างหาก คือจะเอาไปก็ได้นะ แต่จ่ายมันตังมาก่อน200,000
ทำกับคนของเราขนาดนั้นแล้ว คนของเราต้องตายอีกกี่คนเพราะหนังนั่นวะ
ผมอยู่ในหัวหน้า แต่ความแค้นส่วนตัวมันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมาหรอก
Resident Evil 6.